ฝันเห็นเห็ด ฝันเห็นเห็ดนะคะ ทำนายว่ามีเพื่อนทางไกลจะมาหาถึงที่บ้านเลยทีเดียว การงานดีขึ้นค่ะ การเงินไม่มีขาดมือเลย มีโชคกับคนแปลกหน้านะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นเห็ดค่ะ เลขเด็ดมีดังนี้ สองห้าแปดสอง ห้าสองแปด เจ็ดแปดสอง ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยนะคะ แล้วก็แอดมินขอให้คนที่กดติดตามโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากกดลิงก์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันเห็นแมลงเต่าทอง ฝันเห็นแมลงเต่าทอง ทำนายว่า โชคก้อนใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ อาจเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณรู้จัก เป็นฝันที่ดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นแมลงเต่าทองค่ะ เลขเด็ดมีดังนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหก หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับใครที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอดมินขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกรางวัลที่หนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้ มั่งมีตลอดชีวิตค่ะ ฝันเห็นค้างคาว ฝันเห็นค้างคาวนะคะ ทำนายว่าจะมีโชคลาภตามมา จะได้รับการติดต่อจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกล อาการเจ็บป่วยจะดีขึ้น ได้รับข่าวดีค่ะ สำหรับใครที่ฝันเห็นค้างคาวนะคะ อยากเสี่ยงโชคนะคะ มีเลขเด็ดดังต่อไปนี้ สามศูนย์ สี่ห้า หกห้า สองหกห้า ห้าสี่หก สองหนึ่งแปด และใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันเห็นจระเข้ ฝันเห็นจระเข้นะคะ ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภค่ะ อาจจะมีบุตรสมใจคิดนะคะ ครอบครัวมีความสุขได้รับข่าวดีและมีชื่อเสียงค่ะ สำหรับฝันเห็นจระเข้นะคะ เลขเด็ดมีดังนี้ สองห้าสองสี่ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ หก เก้า เจ็ด สอง แปด ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะสำหรับคนไหนที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮงๆปังๆนะคะ ทำนายฝัน Channel ฝันเห็นตัวเองในงานศพ ฝันเห็นตัวเองในงานศพ ทำนายว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็ยังจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยอีกนะคะ เป็นฝันที่ดี ฝันเห็นตัวเองในงานศพค่ะ เลขเด็ดมีดังนี้นะคะ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง แปด สี่ สอง เจ็ด สี่ แปด สี่ หรือว่าเราฝันเห็นงานศพที่เราไป เราอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก ก็ให้ซื้อเลขอายุของเขานะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ แอดมินขอให้เฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวย ถูกรางวัลมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันเห็นแมลงสาบ ฝันเห็นแมลงสาบนะคะ ทำนายว่า ระวังความวุ่นวาย การโดนเอาเปรียบ ปัญหาความรักและสุขภาพ จะมีความยุ่งยากและเกิดปัญหาเกิดขึ้น ต้องมีสติ แล้วก็ค่อยผ่านพ้นสิ่งร้ายๆไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นแมลงสาบ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปค่ะ ขอแค่เรามีสติในการดำรงชีวิตนะคะ ฝันเห็นแมลงสาบ เลขเด็ด สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด สาม สี่ ห้า ห้า สี่ หก ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้เฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวยเงินเข้ากระเป๋ารัวๆไปเลยค่ะ ฝันเห็นแมว ฝันเห็นแมว ทำนายว่าให้ระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว มีการเปลี่ยนแปลงงานเงิน ความรัก และโชคลาภก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นน้องแมว หรือว่าฝันเห็นแมวนั่นเองค่ะ ฝันเห็นแมวเลขเด็ดนะคะ มีดังนี้ สอง เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สอง แปด ขอให้ทุกคนเฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวยค่ะ ฝันเห็นจระเข้ ฝันเห็นจระเข้นะคะ ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภค่ะ อาจจะมีบุตรสมใจคิดนะคะ ครอบครัวมีความสุขได้รับข่าวดีและมีชื่อเสียงค่ะ สำหรับฝันเห็นจระเข้นะคะ เลขเด็ดมีดังนี้ สองห้าสองสี่ หกสี่เก้าสี่ เจ็ดสองศูนย์หกเก้า เจ็ดสองแปด ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สำหรับคนไหนที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮงๆปังๆนะคะ ทำนายฝัน Channel ฝันเห็นตัวเองในงานศพ ฝันเห็นตัวเองในงานศพ ทำนายว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ แล้วก็ยังจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยอีกนะคะ เป็นฝันที่ดี ฝันเห็นตัวเองในงานศพค่ะ เลขเด็ดมีดังนี้นะคะ สองเจ็ด สี่เจ็ด สองแปด สี่สองเจ็ด สี่แปดสี่ หรือว่าเราฝันเห็นงานศพที่เราไป เราอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก ก็ให้ซื้อเลขอายุของเขานะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ แอดมินขอให้เฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวย ถูกรางวัลมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันเห็นแมลงเต่าทอง ฝันเห็นแมลงเต่าทอง ทำนายว่า โชคก้อนใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ อาจเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณรู้จัก เป็นฝันที่ดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นแมลงเต่าทองค่ะ เลขเด็ดมีดังนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหก หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอให้ทุกคนเฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แอดมินขอให้เฮ่งเฮ่งปังปังถูกรางวัลที่หนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้ มั่งมีตลอดชีวิตค่ะ ฝันเห็นแมลงสาบ ฝันเห็นแมลงสาบนะคะ ทำนายว่า ระวังความวุ่นวาย การโดนเอาเปรียบ ปัญหาความรักและสุขภาพ จะมีความยุ่งยากและเกิดปัญหาเกิดขึ้น ต้องมีสติ แล้วก็ค่อยผ่านพ้นสิ่งร้ายๆไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นแมลงสาบ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปค่ะ ขอแค่เรามีสติในการดำรงชีวิตนะคะ ฝันเห็นแมลงสาบ เลขเด็ด สามห้า สี่ห้า ห้าหก หกเจ็ด สามสี่ห้า ห้าสี่หก ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดไลค์ กดแชร์แล้ว ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยเงินเข้ากระเป๋ารัวๆไปเลยค่ะ ฝันเห็นค้างคาว ฝันเห็นค้างคาวนะคะ ทำนายว่าจะมีโชคลาภตามมา จะได้รับการติดต่อจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกล อาการเจ็บป่วยจะดีขึ้น ได้รับข่าวดีค่ะ สำหรับใครที่ฝันเห็นค้างคาวนะคะ อยากเสี่ยงโชคนะคะ มีเลขเด็ดดังต่อไปนี้ สามศูนย์ สี่ห้า หกห้า สองหกห้า ห้าสี่หก สองหนึ่งแปด และใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันว่าตัวเองติดคุก ฝันว่าตัวเองติดคุกนะคะ ทำนายว่ามีความอึดอัดอยู่ภายในใจ มีปัญหาอุปสรรค แต่ว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและมีความสุขนะคะ ฝันว่าติดคุก เลขเด็ดมีดังนี้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ก็ขอให้กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านไหนที่กดติดตาม กด Subscribe แล้วนะคะ แอดมินก็ขอให้มีแต่โชคลาภเข้ามา เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ฝันเห็นดาวตก ฝันเห็นดาวตก ทำนายว่าจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณ หรือคุณก็จะต้องเดินทาง โดยไม่ได้วางแผนมาก่อนล่วงหน้า โดยพวกเขาเหล่านั้นที่เข้ามาจะนำเงินโชคลาภเข้ามาหาคุณค่ะ ฝันเห็นดาวตกนะคะ เลขเด็ดมีดังนี้ หกหก หกเก้า หนึ่งหกเก้า สี่หกแปด หกเก้าหก แอดมินขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ